ได้ตัวเยอะๆเลยใหญ่มากเลยเห็นไหม
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเยอะแยะเลย
มา ไม่รู้นะว่าตรงนี้มี
ว้า วเออ
สูงคุณต้องสูง
ไหนไหนไหน
จับมือค่ะหมดแล้วค่ะ
ว้ายอันดาดูสิ
เอาแบ่งด้วยลูก
มีแต่ตัวเลอะๆนะแบ่ง
ของปันต้นได้หนึ่ง
อ่ะจับเอาโยนให้มันเร็ว ให้ปลาลูกเร็ว ให้ปลาเรา
เอาแบ่งด้วยลูกแบ่งด้วยแบ่งด้วยเดี๋ยวมันเหลือ
อันดาแบ่งด้วยเดี๋ยวพี่เขาหม่ำไม่ได้ ต้องแบ่งให้พี่เขาด้วยลูก
โอ้
นี่เห็นไหมอู้ตัวเลอะๆเลยเด็กคนนี้เห็นไหมเนี่ย
โห
แม่จับตัวได้ไหม
เห็นไหมเยอะแยะเลย หมดแล้วโอ้ยผู้คนกินก็ได้กินเอากินเอา
อันดาแบ่งด้วยนะลูกแบ่งดูปลาตัวโตเนี่ยดูพี่ตัวโต
ดูปลาตัวใหญ่นะ
กระโดดมางับกับอันดา
เยอะไหมเยอะไหม เยอะไหมเยอะไหม
เอ้ ยระวังนะ
โอ้ยอร่อยจังเลย อร่อยจังเลย
อุ้ย
อร่อยจังเลยอันนี้ไงมาโยนให้ปลาเร็ว
จ้า ระวังพี่เขากระโดดมางับกับอันดานะ
โอ้ยเป็นกำลัง